มีอดีตแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งหนึ่งที่ถูก ไปทำงานโดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้เต็มใจไปแต่ว่าพอไปแล้วเนี่ยมันหนีออกมาไม่ได้แล้วเขาให้ข้อมูลมานะครับว่าวิทยายุทธวิชามารของไอ้แก๊งเนี้ยมันร้ายนักคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นภัยใกล้ตัวจริงๆครับสำคัญคืออะไรครับเวลามีอะไรก็แล้วแต่ อย่าบอกเรื่องของวันเดือนปีเกิดอย่าบอกเรื่องของตัวเลขของบัตรประชาชนอันนี้อันตรายมากๆเลยครับแม้ว่าคนที่ออกมาแฉข้อมูลนะครับว่าเดี๋ยวนี้วิธีการในการดูดเงินนะครับของเหยื่อไม่ต้องกดลิงก์แล้วนะแต่เพียงแค่ว่ารู้เรื่องของบัตรประชาชนเรื่องของข้อมูลอะไรบางอย่างดูดเงินเนี่ยเกลี้ยงบัญชีเมื่อวานนี้ครับผู้ชายคนนี้ครับที่เคยโดนหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมาให้ข้อมูลกับทีมสายใหม่ต้องรอดนะครับมาบอกครับว่าวิชามารของไอ้แก๊งเนี่ยมันทำยังไงกันบ้างนะครับ เจ้าตัวบอกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกคนไทยนะผมโดนหลอกจากผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าไปทำงานไหม คาสิโนเนี่ยปอยเปตถูกกฎหมายนะฝั่งประเทศเพื่อนบ้านไปไหมรายได้ดีนะผมก็ไปแต่พอไปแล้วครับผู้ชายคนนี้บอกว่าเอ้าซวยนี่ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะหนีก็หนีไม่ได้ตกกระไดพลอยโจรทำยังไงดีอะเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกซ้อมถูกทำร้ายร่างกายจะได้ไม่ตายมันก็เลยต้องจำใจยอมทำงานไปมีเงินเดือนให้นะครับคุณผู้ชม สามหมื่น บาทค่าคอมถ้าเกิดว่าดูดเงินของคนอื่นมาได้เนี่ยหนึ่งล้าน คุณได้ค่าคอม หมื่นห้าพัน และ target ต่อวันเนี่ยนะครับผู้ชายรายนี้บอกว่าผมต้องหาเงินให้ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อวันโอ้โห พอเข้าไปในนั้นนะครับผู้ชายรายนี้นะครับบอกว่าเห็นอาณาจักรของคนจีนสีเทานะครับสร้างไว้เนี่ยเหมือนคุกเลยมีหลายตึกรั้วรอบขอบชิดมีหนามสูงประมาณสี่เมตรคุณหนีไม่ได้หรอกถ้าคุณพยายามจะหนีเนี่ยคุณตายแน่นอนและที่สำคัญไอ้อาณาจักรเทาๆเนี่ยนะมันมีเครื่องดูดเงินสี่เครื่องด้วยกันพวกมันลงทุนกันนะเครื่องละสามสิบล้านบาทตีเป็นเงินไทยเงินไทยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทลงทุนครั้งเดียวดูดเงินนะครับ เจ็ดสิบบัญชีต่อวัน เอาเป็นว่าชื่อคุณ เอ ก็แล้วกันคุณ เอ บอกว่าตัวเขาเองต่อวันต้องหาได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทแล้วก็มีแล็ปท็อปฮะคนจีนเป็นคน command ดูแลทั้งหมดเลยครับคุณ เอ บอกเราครับทำหน้าที่โทรศัพท์หาเหยื่อที่เป็นคนไทยเพื่อยืนยันชื่ออันนี้ขีดเส้นใต้คุณผู้ชมต้องระวังข้อมูลส่วนตัวนะครับอย่าบอกนะฮะอย่าบอกนะครับชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดภูมิลำเนาบ้านเลขที่และเลขบัญชีธนาคารห้ามโดยเด็ดขาดนะครับโดยวิธีการนะครับวิชามารก็คือจะแนะนำตัวนะครับให้ว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่หน่วยงานรัฐ ชวนคุยไปเรื่อยๆปะหลอกไปเรื่อยๆคุยให้ครบสองนาทีแล้วก็พูดให้เหยื่อนั้นทวนเลขบัญชีและบัตรประชาชนเพื่อให้เครื่องนั้นทำการแฮ็กข้อมูลเสร็จสมบูรณ์แบบ complete หลังจากนั้นก็มีการดูดเงินออกจากแอปธนาคารของเราจะกี่แอปก็แล้วแต่มันดูดสักเกลี้ยงเลยเพราะฉะนั้นอยากบอกนะฮะคุณผู้ชมข้อมูลส่วนตัวและล็อกเป้าไปที่ข้าราชการระดับสูงข้าราชการเกษียณอายุราชการนักธุรกิจไทยที่มีเงินในบัญชีเกินสองล้านบาทนั่นคือกลุ่มเป้าหมายลองฟังกันดูครับว่าวิธีการเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ผมก็ทำการอ้างว่าผมติดต่อมาสมมุตินะครับจากปปง ดี เอส ไอ นะครับจากกรมศุลกากรนะครับหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พยายามจะถามเขาว่าบัญชีของคุณเนี่ยใช่เป็นเลขบัญชีนี้ไหม ไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าพอเขาบอกถูกต้อง ผมก็จะลุกเอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับเข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับ และเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองเลยครับแล้วก็จะมีคนทำงานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับและทางหลังบ้านก็จะทำการเจาะระบบหรือการแฮ็กโทรศัพท์เราครับเพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเรา เพื่อไปทำการดูดเงินในบัญชีออกมา ครับแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับพอเราต้องการที่จะได้เงินเขาอีกโดยการเรียกประกันเขาประมาณนี้ครับ ทำเป็นทอดๆไปครับเพราะว่าพนักงานทุกคนมันมีทั้งหมดสามสิบสองคนนะครับอยู่ในที่พื้นที่นั้นก็คือว่าต้องหายอดให้กับทุนจีนนะครับต่อวันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับต่อวันรูปแบบ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับก็จะมาข่มขู่กันสารพัดนะครับบางทีก็โทรเข้ามาหาว่าเป็นพวกคุณเป็นพวกฟอกเงินคุณจะถูกดำเนินคดีอันนี้ต้องระวังจริงๆนะครับคุณเอบอกนะครับที่ผมหนีออกมาได้นะครับเราก็ถามว่าหนียังไงหนีมาได้เพราะว่าเอาผ้านวมเนี่ยพาดไปที่รั้วรวดหนามแล้วก็ปีนขึ้นไปที่ชั้นห้ากระโดดข้ามลงมาเกือบตายก็เกือบตายแต่ว่าถ้าอยู่ที่เนี่ยตายแน่นอนแต่ถ้าหนีออกมามันมีสองทางเลือกคือตาย กับรอดถ้ารอดก็คือตั้งต้นชีวิตใหม่รอดวิ่งไปเรียกรถสามล้อครับไปส่งที่หน้าด่านอรัญญประเทศแล้วไปขอยืมโทรศัพท์มือถือของคนขับสามล้อโทรไปยืมเงินจากผู้คุมซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันจ่ายค่ารถค่าข้ามประเทศแล้วก็มุดเข้าช่องทางธรรมชาติจำนวน สามพัน บาทเห็นไหมครับจุดเปราะบางก็คือมันสามารถที่จะหนีมาทางด่านธรรมชาติได้ถ้าเกิดว่าคนที่ไปทำผิดตามตะเข็บชายแดนคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับผู้ก่อตั้งเพจนะครับบอกว่าทราบข้อมูลขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมีการเบิกถอนเงินจำนวนมากจากธนาคารตามแนวชายแดนในประเทศไทยทุกวี่ทุกวันเพราะฉะนั้นคุณเอกภพก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเรายังสงสัยเลยเนี่ยทำไมธนาคารไม่สงสัยเลยเหรอหรือมีการติดสินบนแก่เจ้าหน้าที่ธนาคารหรือไม่ก็เลยฝากธนาคารและตำรวจตามแนวชายแดนครับช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเป็นภัยใกล้ตัวจริงๆนะน้องแชร์
จริงค่ะ
ถูกไหม
อืม คือตอนนี้หลายคนก็เท่าทันแล้วล่ะ คือถ้าจะคุยกับคนแปลกหน้าไม่รู้จักจริงๆ มาในวิธีการไหนก็แล้วแต่เราจะไม่บอกข้อมูลส่วนตัวละ
เออ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของลิงก์อ่ะ บางคนแบบเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพ คือมาในรูปแบบของการประปาการไฟฟ้า
มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะ
เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วดูน่าเชื่อถือด้วยกรมที่ดินอย่างเงี้ยค่ะเราให้เราเข้าไปเหมือนกับตรวจสอบข้อมูล
เออ
กดลิงก์นะ แล้วพอกดลิงก์เราก็นึกว่าเป็นของหน่วยงานราชการ
เออ
เราก็ไปกรอกข้อมูล โดยรู้เท่าไม่ถึงการเหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มีนะคะ อย่างแชร์โดนส่ง เอส เอ็ม เอส มา บางทีเราอุ้ยมันเหมือนมาก แชร์กดเข้าไปนะ
อืม
สักพักเอะใจ เฮ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่า เราก็เลยเลือกปล่อยผ่านแล้วสรุปชีวิตเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อืม อืม อืม
ตอนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเหมือนส่งมาแจ้งเตือนว่าให้เรารีบเข้าไปแก้ไขข้อมูลอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยค่ะระวังกันด้วยนะคะ พวกลิงก์แบบนี้ค่ะ
จริงครับคุณผู้ชมฮะ